ค่ะค่นนะ่ะอยกคนยกคนยกไปนักร้องหญิงระนดับหนึ่งเนกิเปิลนี่ติดเลยตอนแรกเลยความรู้สึกแรกเลยคือคือรู้สึกว่าเขาตอนนี้มันมีกระแสอะไรทําไมทําไมถึงแบบว่ามีเสร์ชขึ้นมาว่าเป็นแบบนักร้องหญิงอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ถามเพื่อนเพื่อนพอน้องที่ในในทีมงานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราเราก็แอบงงอยู่เหมือนกัน แต่แต่ว่าก,ก็ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็เสิร์ชเข้าไปจะด้วยความรู้สึกอะไรก็ตามค่ะแต่ว่านั่นก็คือเ,ออเป็นกำลังใจให้เราเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินมาในเส้นทางบันเทิงก็20ปีแล้วเนาะจะด้วยที่ทุกคนตั้งใจฟังเพลงเราก็ตามให้เราเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าให้เราเป็นต้นแบบหรืออะไรก็ตามแต่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเสิร์ชเข้าไปชมด้วยการให้กำลังใจก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วค่ะ อย่างเรื่อง่พี่ต่ายเองถือว่าครองใจแฟนคุณคู่มานานหลายปีเลยแบบเป็นอันดับหนึ่งมานานหลายปีเลยพี่ต่เขาเรียกว่าเราต้างนานไนม่ได้ <laughs> จะบอกว่ายัางไงดีอ่ะ <laughs> เ,เรียกเรียกได้ว่าขอบคุณกับกับกับเส้นทาง20ปีค่ะว่าวันนี้เราเราได้อะไรกับกับเส้นทางแต่อยากจะบอกว่าเราไม่ได้แค่เดินตามความฝันเนาะ จะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานให้กับชีวิตของตัวเองก็ว่าได้เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราอยู่อยู่กับเส้นทางนี้จริงๆเราก็เป็นนักร้องในวงการจริงๆนะคะแล้วก็คำต่างๆที่ทุกคนจะบัญญัติขึ้นมาอะไรก็ตามแต่ว่าแต่ก็มองว่านี่นี่นี่คือกำลังใจของทุกคนในการที่จะสื่อสารที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าอันนี้มันก็ยิ่งคอยตอกย้ำให้เราว่า 20ปีที่เราสู้มาเราไม่ได้เสียหลายอะไรเลยที่เราเราอดทนแล้วเราต่อสู้แล้วเราก็บากบั่นกับมันแล้วเราก็ตั้งใจกับทุกอย่างที่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเราวันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุ่มเททุกวินาทีที่ได้มีโอกาสได้เป็นศิลปินก็ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่ร่วมเส้นทาง20ปีกับต่ายอาไทยมาโดยตลอดค่ะต่ายค่ะสิ่งไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยู่ เพราะไม่ง่ายเลยนะคะที่จะมีนักบำบัดที่อยู่ได้นานโอ้อะไรบ้างใช่ไหมคะที่ทําให้อยู่มาได้จน20สิปีจริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ย้อนกลับไปมองที่พี่ศิลปินคนอื่นๆในค่ายเอาแค่ว่าในค่ายนะคะอย่างอย่างรุ่นใหญ่อย่างพี่เพิร์ดอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วก็พี่กอ๊อตอย่างเงี้ยคะ่ะพี่นางิรีพรหรือว่าพี่ไม้อย่างเงี้ยคะ่ะเราก็เห็นการใช้ชีวิตคือความเอาความเป็นจริงเนาะเอาความเป็นจริงที่ทุกคนคือ คือร้องเพลงออกมาจากใจเราสัมผัสได้ว่าทุกคนเป็นต้นแบบให้เราเป็นครูให้เรามาโดยตลอดเราก็จะเฝ้ามองพี่ๆมาเราเราไม่ได้แค่ติดตามผลงานของพี่ๆเขาด้วยนะคะพอได้มาอยู่ค่ายเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเออพี่ๆทุกคนทํายังไงนะถึงอยู่มานานกว่าเราอีกคือบางคนมาถามแต่ว่าเออเราอยู่มา20ปีคือบางทีแต่ก็เพิ่งตามมาตามหลังนะคะเราอาจจะ เราอาจจะยังเป็นน้องใหม่อยู่ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต่ายก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าหลังจาก20ปีนี้ไปเราจะยังอยู่ตรงนี้ได้ไหมเหมือนพี่ๆเขาหรือเปล่าซึ่งอยากจะบอกว่าคน,น,นอื่นๆก็เป็นตํานานให้กับต่ายเหมือนกันต่ายเองก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เดินทางม,มาด้วยที่ทุกคนเป็นต้นแบบให้กับเราค่ะก็ดีใจมากสําหรับเส้นทางในวันนี้ค่ะในวันนี้ก็แบบว่าก็ยกให้ไต่เป็นไอดอบมวยจ้นค่ะ ขอบคุณนะคะคือจริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นอกจากฟังเพลงแล้วก็ยกให้พี่ต่ายเป็นเป็น,เป,นเป็นต้นแบบนะคะเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจดีใจมากนะคะที่วันนี้ต่ายไม่ได้แค่ร้องเพลงออกไปให้ทุกคนได้ฟังมีความไพเราะและมีความสุขนะคะแต่ว่าบทเพลงแล้วก็เส้นทางชีวิตที่บางคนอาจจะได้ฟังบทสัมภาษณ์มันอาจจะไป อาจจะไปโดนความรู้สึกของใครบางคนที่อยากจะให้ลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ได้ทําในสิ่งที่ดีหรือทําในสิ่งที่ต่เคยทําแล้วเราทําได้เราประสบความสําเร็จน้องๆก็อยากจะมองว่าอยากจะลองทําเหมือนพี่ต่บ้างอันนี้แอบรู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณที่หลายๆคนกลับมาเล่าให้พี่ไต่ฟังด้วยนะคะว่าหนูเรียนจบพอพี่นะหนูมีงานทําที่ดีพอพีอ่หนูจากจากการที่หนูหรือผมเป็นคนที่ไม่เอาไหน ก็ได้เรียนรู้เส้นทางของพี่ต่ายแล้วก็นําไปเป็นต้นแบบจนเขาก็สามารถที่จะก้าวข้ามอะไรบางอย่างนะคะจากที่เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ไ,มได้ตั้งใจทําอะไรก็มีอะไรบางอย่างที่ทําให้เขาปูมมใจได้ในความเป็นต้นแบบของเราดีใจมากค่ะโครงการรุ่ทุ่งนี้นะค่ะที่พี่ต่ายก็มีเห็นหลายครั้งที่แบบมีการปรับเปลี่ยนล่าสุดก็คือมาเต้นมาโชว์มีโซโลสเตมากขึ้น <c oughs> คิดว่าสิ่งนี้คือการปรับตัวที่จะอยู่ในโคงการรุ่งต่อไปได้อีกนานๆอเเกี่ยวข้องกันไหม เกี่ยวไหมใช่ไหมคะที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเกี่ยวเกี่ยวค่ะเกี่ยวค่ะเกี่ยวมากมากพูดมาแล้วคนรู้เกี่ยวเกี่ยวมากมากค่ะคือคือพยายามที่จะทําลายกําแพงตรงนี้มันนานหลายปีมากนะคะจริงๆถ้าหลายๆคนได้ได้ติดตามเพลงของตายจะเห็นว่ามันจะมีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าคู่บ่าวนินจา ซึ่งตอนนั้นคือความคิดบ้าเป็นความตั้งใจของครูสลานะคะว่าอยากจะให้มีม,มีมีภาพที่เปลี่ยน mm hmm. เพราะว่าแต่เองก็คือร้องเพลงช้ามาตลอดแล้วทุกคนเป็นภาพจําไปแล้วจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ถนัดแล้วเรารู้สึกมั่นใจที่จะร้องเพลงช้าอยู่แล้วนะคะแต่แต่ว่าเพลงนั้นอะ่ะมันอาจจะด้วยอะไรไม่รู้ด้วยกําแพงด้วยความไม่กล้าด้วยความที่ท,ที่ที่เรามีประสบการณ์น้อยแล้วก็มีเวลาในการซ้อมน้อยมาก มันทําให้ไม่กล้าที่จะกลับไปดูมิวสิกวิดีโอของตัวเองเลยจนบัดนี้แล้วนะคะแต่แต่ว่าพอครั้งนี้ครูสลาให้โจทย์มาว่าจะต้องเต้นตอนแรกคือจะร้องเพลงเนี้ยเราไม่ได้ติดเลยเพราะว่าเราตั้งใจร้องเพลงอยู่แล้วคิดว่าในห้องอัดเราไม่น่าจะมีปัญหาก็ครูพระครูบาอาจารย์นําพาเราให้ให้ร้องเพลงออกมาได้อย่างสมบูรณ์นแน่นอนอยู่แล้วในศักยภาพที่เรามีแต่ว่าพอ มาถึงเรื่องของการเต้นคือเอาอีกแล้วคือตั้งคำถามแล้วว่าวันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสถามคุณครูเลยเหมือนกันนะคะว่าคิดอะไรอยู่แต่คิดว่าครูก็ก็น่าจะอยากอยากอยากให้มันมีภาพเปลี่ยนแล้วก็อยากจะให้หน้าเวทีมันมันมีอะไรที่มันดูดูเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เพียงแค่มีพาดวัฒนธรรมที่เป็นเรื่องของการฟ้อนรำแล้วก็มามาเป็นเรื่องของเพลงช้าเพลงดังเพลงฮิตเรามีมาหมดแล้ว ใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนคือชื่นชมเข้ามาถึงแม้ว่าเราเราได้ฟังคำคอมเมนี่อะไรเราก็จะเขินทุกทีแล้วก็เวลาคนขอมาหน้าเวทีให้เราเต้นเราก็ยังยังติดความความเขินอายอยู่แต่ว่าก็ทําได้เต็มที่วันนี้คิดว่าทลายกำแพงอะไรบางอย่างไปประมาณนึงแล้วค่ะแล้วใครอนาคตจะแบบสลาดจะซึไ้ไหมแบบต็เร็วให้เต้นเออมีม,ม,มีไหมอะไรอยา่างเงี้ยอย่างไม่ทราบเลยค่ะ วิชาภาบจริงๆค่ะใน,ในแต่ละเพลงในแต่ละซิงเกิลนะคะแล้วก็เป็นอัลบั้มเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นการมองภาพรวมของโปรดิวเซอร์เนาะอย่างเพลงเร็วนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่เองก็ก็ไม่ได้ถูกส่งข่าวก่อนล่วงหน้าว่าจะมีเพลงเร็วให้ให,ให้เต้นซึ่งก็พอได้รับโจทย์มาเราก็ทําให้เต็มที่ใช่ค่ะซึ่งซึ่งวันนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าการอยู่ในวงการ20ปีมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้างม,มีแบบ จะอยากโชว์ให้เแฟนได้เห็นมีอะไรแบบอยากจะเซอร์ไพรส์ไหมอะไรเรื่องการเต้นนี่แหละค่ะจริงๆนะจะเป็นจิกหนึ่งที่เซอร์ไพรส์กับหลายๆคนด้วยนะคะเซอร์ไพรส์กับตัวเองด้วยนะคะคนอื่นๆทับเพลงหนึ่งอาจจะซ้อมแค่บันเดียวแล้วเขาเขาก็ได้จะถ่ายมวสิกวิดีโอได้แล้วแต่ของต่ายคือต่อท่าอยู่2วันแล้วเราก็ไปซ้อมอีกประมาณ20เกือบ30วันแล้วเรากลับมาถ่ายเพลงนี้คือมัน คิดว่ามันที่สุดในชีวิตของตัวเองแล้วค่ะใช่ก็พยายามพยายามจะสอนถ้ามีโอกาสค่ะเพราะว่าคิดว่าถ้าเราถ้าเราสอนเขาได้แล้วเราก็จะทบทวนท่าตัวเองได้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตัวเองก็จะจําได้ขึ้นแล้วก็จะรู้สึกแบบปั้นใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่สาวขออนุญาตถามน้ค่ะเห็นว่าเป็นมูไม่รู้ก็มีสูตรอ๋ออุ้ยกระแสไว เมือ่อวานค่ะเมื่อวานเพิ่งได้มีโอกาสไปนะคะซึ่งเป็นเป็นครั้งแรกที่ไต่ไปไหว้ขอพรพระแม่แลักษมีนะคะแต่ว่า,อ,าองค์พระพรมที่อยู่ที่อยู่ตรงตรงนั้นน่ะยไปไหว้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าห่างหายไปหลายปีแล้วแต่คราวนี้ทั้งไต่และทีมงานก็เรามีอะไรหลายอย่างที่ที่ทำด้วยค่ะไม่ไม่ได้ถึงขนาดว่ามูแต่ว่าตั้งใจไปไปขอพรเลยจริงๆขอพรว่าให้สิ่งสิ่งที่ลูกทำ ทำให้เราแบบมีจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ให้ได้มากแล้วก็อย่าได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคขอให้รับเรื่องทุกอยา่างก็จะขอประมาณนี้ค่ะมันอยู่ในช่วงที่คนขอความรักใช่ตายจี้ใ่เป็นการแาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขอไม่ได้เป็นการประนกันเลยหอไม่ได้ขอเลยจริงๆค่ะไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของความรักเลย งานล้วนๆค่ะงานล้วนๆแล้วก็ครอบครัวหน้าที่การงานการทํางานล้วนๆหลาคนก็เห็นพี่ต่ายลยใช่ว่าพี่ตายได้ถือล็บหรือเปล่าว่าไปขอคู่ว่าจะได้แบบนี้แบบนี้อะไรนี้ค่คะพี่ต่ายกระแสมันมาช่วงนี้รูปคนที่ชอบเาไปขอได้ไหมล่ะมไม่มีไม่มีค่ะไปได้ถือไปค่ะไปได้ถือะกพาลือมะแม่เนาะไม่ได้ขออุ้ยลืออยางงั้นด้วยเหรอไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่ได้ไ่ได้ถือรูปใครไปแล้วก็ไม่ได้ขออะไรพิเศษแบบนั้นขอขอเรื่องงานค่ะ จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในบ้านเราเนาะก็ก็ศักดิ์สิสทธิ์ทุกที่นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่านในในแต่และจังหวะแล้วก็โอกาสของต่ายมากกว่าว่าจังหวะนี้เราเราตั้งใจที่อยากจะไปขอพรแล้วเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทยแล้วก็ตรงนั้นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างซึ่งวันที่น้องๆทีมงานชวนนะคะแต่ก็อยู่กรุงเทพพอดีเราก็อช่วงนี้เราว่างเราเราไปขอกันดีกว่านาะจะได้รู้สึกสบายใจเพราะว่า แม้แต่ว่าเรื่องเพลงเรื่องการทําโชว์หรือว่าเรื่องทําธุรกิจอะไรก็ตามแน่นอนปลายทางเรามีความตั้งใจเราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายก็จริงแต่ว่าความกังวลมันจะเกิดขึ้นในในใน,ในทุกหน้าที่ในทุกอาชีพยอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไปสักหน่อยเราขอพรจากพ่อจากแม่เราขอพรจากครูบาอาจารย์หรือจากเพื่อนร่วมง,งานหรือคนที่มีประสบการณ์เราเราเราขอแล้วแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเราก็ไปสักหน่อยพอไปแล้วเราก็รู้สึกสบายใจคุณพูดธุรกิจด้วยพูดถึงดีสอรนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะานยตอนนี้มีทำธุรกิจอยู่2อย่างนะคะพร้อมกันเลยตั้งแต่โควิดมานะคะ ที่หลายคนเห็นภาพนะคะตามโซเชียลก็จะเป็นนาทยนาตายนะคะซึ่งก็เป็นสไตล์แคมปิ้งแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะคะทุกคนก็สามารถไปเจอเจอกันได้ที่จังหวัดนครนายกนะคะใช้ชื่อว่าน,นาทยนาตายะคะ่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนถ้าแต่ไม่มีงานจ้างนะคะเราก็จะโพสต์โปรโมทให้ทุกคนได้ไปเจอกันเสาร์อาทิตย์ด้านนั้น,น,นแต่ก็จะต้อนรับทุกคน ตลอดทั้งวันเลยนะคะก็เรียนเชิญนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งธุรกิจตอนนี้ก็ทำแชมพูปิดผมขาวก็สามารถาไปอุดหนุนกันได้นะคะแต่ก็โู้ตามโซเชียลให้ทุกคนได้รับทราบค่ะตอนนี้ที่เคยบอกว่ามีเรื่องคนที่เข้ามาพายราคามีการเสียหายไปสัมภาษณ์ขึ้นจะต้องมีมาตรการในการควบคุมในการเข้ามาพักที่พักของเราตอนนี้มีมาตรการอะไรบ้างคะพี่สาวเออจริงจริง กฎของที่พักในใน,ในหลายๆที่เนาะก็จะมีม,มีคล้ายคล้ายกันนะคะอันดับแรกเลยเราก็จะมันมันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ร่วมกับชุมชนด้วยนะคะรอบข้างเราก็อยู่กันไม่ได้ไกลมากนะคะจะมีรีสอร์ทอื่นๆที่อยู่ใกล้เราแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่เขาอยู่มานานแล้วนะคะอันดับแรกเลยทั้งทีมงานเราด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนที่ไปพักเราก็จะตั้งกฎขึ้นมาว่าห้ามส่งเสียงดังนะคะแล้วก็หรือว่าถ้าจะฟังเพลง ในการที่เราพอไปมันก็ธรรมดาเนาะเราไปพักผ่อนเราก็อยากฟังเพลงเราก็อยากรีแลกซ์ให้เต็มที่ใช้เสียงได้นะคะเปิดฟังเพลงได้ก็จะกําหนดว่าไม่เกินสี่ทุ่มเราจะต้องง่อใช้เสียงร่วมกันแล้วก็เราก็จะมีกฎรรอื่นๆในนั้นการรักษาความปลอดภัยของทีมงานของเรานะคะเราก็จะมีมีกล้องวงจรปิดนะคะทีมงานของเราจะอยู่ทุกจุดเลยซึ่งก็จะพักร่วมกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ที่ไปพักที่นั่นนะคะแล้วก็เราก็จะมีสายตรวจที่คอยตรวจอยู่ เกือบตลอดเวลานะคะซึ่งก็มาดูแลตลอดทุกวันอันนี้เราก็เราก็คิดว่าเราก็ให้ให้ความมั่นใจกับทุกคนได้ประมาณหนึ่งค่ะเาป็ว่าตอนนี้คนที่เข้ามาพาักก็ให้ความร่วมมดออย่างดีปัญหารวดไว้ลงถูกไหมจิงจิงเท่าที่มีเนี่ยคือน้อยมากนะคะน้อยมากๆเลยที่ที่แฟนๆไปไปพักเรายังไม่ได้เจอปัญหาที่มันใหญ่มากๆอย่างเช่นแบบของหายโทรทัศน์พัดลมหรือว่าแอร์หรือตู้เย็นหรืออะไรไม่ไม,ไม่ไม่มี คือแฟนแฟนไปพักคือน่ารักมากลูกค้าทุกคนไปพักคือน่ารักมากน่ารักมากๆนะคะมีนิดๆหน่อยที่อาจจะแบบเ,เป็นไปกันหลายๆคนอาจจะมีแบบเด็กเล็กเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดไปรบกวนเต็นอื่นๆค่ะประมาณนี้ค่ะอคขอบคุณนะคะ